บ้านช่องเงียบกริบเลยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แต่ว่าอีกทีมหนึ่งก็พากันไปบุญแข่งเรืออำเภอชานุมานเนาะ อยู่ประเทศไทยเนาะอีกทีมหนึ่ง อีกทีมหนึ่งเขายังอยู่ทงนาผมยังบ่ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย สิบเอ็ดโมงแล้วยังพอพากันขึ้นมาอัน พักเที่ยงอยู่เนาะโอ้ยังอยู่ทงผมกำลังขึ้นมาแล้วมั้ง ยังเกี่ยวข้าวอยู่พอ โอ้ยมาไกลๆพอ แต่ว่ามื้อนี้เกี่ยวข้าวนี่ประมาณ สี่ห้า คนนี่เลี้ยวลงไปนี่ เหลือจากหันคือสิพากันไปเอาบุญเบิด เดี๋ยวรอให้จุมพลขึ้นมาสักก่อนนะคะ วันนี้เราก็ เอาสินมาให้ทุกคนเลือกนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะคือว่า มีเอื้อยใหญ่ใจดีจากต่างประเทศแต่เพิ่นบ่ประสงค์ออกนามเด้อจ้าเพิ่นเหมาซอยอุดหนุนแม่น้องจีน่าเนาะ ผ้าไหมสิบสองผืนพี่น้อง เพิ่นซื้อให้ ครอบครัวใหญ่เนี่ยเนาะครอบครัว ไอ้เอ้ยเนาะ ของเจอมราทั้งหมดเลยมีทางไผ คุณยายบอกคุณยายยายรัวยายลุน ยายลียายแหล่ ยายวอน สาววันสาวแสง สาวสื่อน้องเมย ไผอีก ยายบุญ ยายมาสิบสองสิบสองผืนพอดีเด้อพี่น้อง นี่ราคาผู้ใดมากก่อน ก็มีสิทธิ์เลือกก่อน เดี๋ยวรอทุกคนขึ้นมาก่อนค่ะอีกส่วนหนึ่งก็คือยังไปเอาบุญ บุญแข่งเรือเนาะ คนยายคนเดียวนะพี่น้องเอ้ยอยู่บ้าน
มาโอ้ยังบ่มาอยู่เนาะไปเช้า
ไปใส่
มือบุ
เมื่อโมบุญ
วันน่ะมา
เออ
เทียบมาไปมันเข้า
เจ๊เจี๊ยบก็ไปโมบุญ
บ่
ไปบุญนะ
ไปโยมเงินใครวอน
อ้าวนั่นนั่นบอ อยู่แต่คุณยายพี่น้อง
สบายดี ได้ยังดี
ให้คุณยายเป็นคนเลือกก่อนเพราะว่ามี เอฟซีใจดีจากต่างประเทศเพิ่นเหมาผ้าถุงซอยและมา
ยังดี เอาอีกเลย
ให้คุณยายแล้วก็เบิด สิบสองคนเลย
ให้นุ่งผ้าถุง
แต่ให้คุณยายเป็นผู้เลือกก่อน
โอ้ยที่นุ่งผ้าถุงกู
ผ้าไหมนะแต่ว่ามันมีสิมีลายผู้เฒ่าบ่
โอ
เฮ้อมาจับกล้องให้แน่
้
เนี่ย
จักแม่นยังบัด
มีสีแดงๆนี่ผู้เฒ่ากันก็อยู่ว่าให้ยายบุญกับคุณแม่ <laughs> เพิ่นเมาให้แล้วนี่เบิ่งแน่นี่นั่น บ่เข้ากันบ่หรือว่ามันผู้สาวเป็นสาวสำน้อยว่าจะกลับมาเป็นสาวสำน้อยบ่
<laughs> ไปนุ่งสีงามๆเขาสิบ่ลงจะบอก
ว้าย
<laughs> ป้าเธอยายคือได้นุ่ง คืองามแต่ปฏิว่าได้หั่นเอ้ย
สิว่าได้สินะแต่ใส่คืองามแท้บ่
เออคืองามแท้
นี่ให้คุณแม่เลือกก่อนโลด ใช้ดอกพื้นหนึ่งคือว่ามัน สีออกแดงๆอยู่ คือบ่เห็น เอื้อยเพิ่นเอาแล้วบ่ คือว่ามันมีสองผืนนั่น อันนี้มันสิออกผู้สาวไปนะ
จะแม่นเตยเลยเตยเล่ข่อยก็บ่มักปานนั้น
หมอบ่มากแล้วเจ้า อันนี้มันไล่ผู้สาวแน่นะ
เอ อมักไผมักมันอันนั้นก็ตัวนี้แหละตัวอื่นนะบ่
แต่ว่าตอนนี้แล้วสิเข่าเนี่ยกับ อ่ะ แม่น
บ่ว่านำเด้อ
พื้นนี่แล้วเข่ากับยาย
คันฮู้ๆยิ่งๆแล้วบ่เอาเด้อเพิ่น ป้าถือได้ของควรงามแท้ๆเด้อสบายดีขอบคุณหลายๆเด
<laughs> เด้อสองสี่
อผู้ใดให้ ชินให้ไปนุ่งทำบุญทำชินก็เป็นบุญเป็นกุศลนำกันค่ะทุก
แปด สิบสิบเอ็ด ค่ะ
ลำรับรวยๆเด้อ
แต่ว่ามีไพ่ในไปบุญนะ
ห่วย
ชุมยายบุญก็ไป
มืดก็รูปหั้นแหล้วบ่ได้ไปแต่ยายลีกับยายมา
เออยายลีกับยายมาบ่ได้ไปทุกคนเกี่ยวข่าวบ่คือใด
เออแต่นาเบิด อีมอนคอนชัยบักคำอีเมยยายแหลก
ยายแหล่
อีวอน
ย่างแต่ไผ
นางรวย
เออรวยก็ไป
ไป
อืม แสดงว่าไปเอาบุญเบิดได้พี่น้องเอ้ย
ไปเบิด
จะได้อันนี้แล้วก็ไว้มาแล้วก็ผู้ใดเลือกได้พื้นใดกับผู้ใดเลือกก่อนก็ได้ก่อนจ้าเนาะเพราะว่ายังอีกสิบเอ็ดพื้นอันนี้ของคุณแม่ได้สีนี่นะคะ
คำ
เดี๋ยวรอให้เพิ่นขึ้นมาแต่นั้นยังมัดเข่าบ่เกี่ยว
ห่วยนี่เด้
วันนี้เป็นสาวลาวอีกแล้ว
แสง วัน แล้วก็ เมย แล้วก็ หวานชื่น คืออะไรคือเธอกับเท้าลอย
อ้าว ให้กูออกมาตายยังซะกูกำลังนั่ง
<laughs> เอากูก็ออกมาแต่ว่ากูบ่มีหมู่
กูกำลัง หาพัวพลังกับหมู่อยู่
เอาแล้วนั่นบ่
เอากูเสียพอดีปลอบ
เนี่ย เข้าไปไหมบ่จ้ะ เข้าไปไหมบ่
ใส่ไทวันเข้าไปฮะ มัน
จากว่าอยู่พุ่น
มันลงมาอีชื่นบ่
เออ แม่ว่าเราอยู่พุ่นกำลังกำลังขึ้นว่ะ
เอามากูเลือกดูฮะ
เอาเลือกให้ยายบุญแน่เจ้านะ
บ่เลย
เอา
กูมีเงินอยู่กูซื้อ
มันเมิดแล้วมันพอดีนี่นั่น
เอาอีปลอบ
เออ เอามาชุดนี้กับเบิดเลยเด้เอามานี่ก็สิบสองผืน
อุ้ยเฮ้ยนี่ลายนี่งาม นี่ ลายนี่สวย
มันสวยเยอะอยู่
นี่กูจะแก้พื้นนี่เปลี่ยนนี่
พุ่นนะ
<laughs> หมายความว่าอะไร
ซื้อให้แม่เสี่ยมมาลาหน่อยแม่เสี่ยมมาลาก็อยากได้
ไม่เป็นไรค่ะ
อามันลารวยอยู่แล้ว
โน้ย
อืม
มันจะเสาแล้ว
อืม งามเลยแม่เสี่ยว
สมุนเขาใส่แบบนี้เสานั่น
เออมันเบิ่งบ่บวมมันเข่าอีหยัง
เจ้าก็ เจ้าก็เอาที่เจ้าซื้อมื้อนั้นเปลี่ยนเอาติแม่เสี่ยวจะไปหยิบ
นี่เข่าเสียสี่
กูกินข้าวสองสามคำเพราะยันพุงออก
แล้วว่าซะ
<laughs> ย่านบ่งามบ่
เออนี่ลายนี่สวย
ให้สลอยแล้วมาเลือกให้ยายรวย
ตอนกูเลือกคือว่ามีอันนี้สะ
เอาเฮ้ยอันนี้มันมาใหม่ นี่นี่ มาเด้อมาเด้
อ้า
อ
ข้าวงามอะไรมึง
แม่ยายลีอยู่บ่แม่ยายมา อยู่แต่แม่ยายลีกับแม่ยายมา
บ่มีไผอยู่
อยู่ของว่ายายมากับยายลีบ่ได้ไป
แม่บอก
เออไกหันไปเบิด ไปเอาแข่งเรืออยู่ชานุมานเบิดน้องเอ้ย เคยเท่าก็ได้ไปค่ะแค่ แขนแขนหางอันเอิ้นเจบุญไปนะคะ เจบุญแล้วมีได้ เอฟ ซี ค่ะเธอเท่าบ่มี เอฟ ซี ค่ะได้แขนหางไม่แยนบุญไปว่าซั่น งามค่ะรอบนี้นางงาม
รอบนี้งามอุ้ยอุ้ย รอบนี้มันงามเลยนี่นะ
แต่ก่อนก็งามคือกันถ้าเจ้าเลือกบ่ทันนาง
แม่นบอก
อืม เขาเอาไปเบิดไงเนี่ยเห็นบ่เนี่ยคือ จะสิเปลี่ยนเอาพื้นใดมันก็ราคาเดียวกันแล้วจะสิเปลี่ยนก็เปลี่ยน
อืม
นี่เด้อีนี่มันเข้ากับกู
เออ ดี
แบบนั้นจะบ่มักว่าซั่นแม่เสี่ยว
ช่วย
แบบลายนั้นจะบ่มักบ่ข้อยว่างามได้ อืมมีแต่ลายงามๆนะ
เออมีแต่ลายงาม
อืม
โอ้ยของกูก็สีแบบนี้แต่บ่แจ่มเนาะแบบนี้เนาะ
อืม งามมากแบบหน้านี้นะคะพี่น้อง
แบบ เฮ้ยแนวนี้วะ
ก็งาม
ของกูน่ะพื้นแนวนี้บ่
คู่ควรได้อีบ่แม่นบ่สีม่วงมั้ง
แม่นบ่
นี่ก็สีสีซ้ำ
บ่บ่อันนี้บ่คือแม่เสี่ยว
ตัวนี้สิคือกลัวบ่จัก
อืม
กลัว เออ
มันบ่เด่นกับเจ้าหั่นนะ
แรกของมันไปเข้ากลัวเลย
มันงำเจ้า นี่อันนี้หันโอเคจะแบบนี้
เออตัวนี้คือเฮ้ยงาม อมอ้อยอยู่
อำอ้อย
อันนี้มันแจ่มโพดกูวะ
คือคือหมักม่วงกำลังสุกนี่
จ้า เป็นตาแซ่บบ่
ยังเปิดแฟลชอีกนะ
เป็นตาแซ่บ
จ้า
ฟีดนะแฟลชนะ ใช้ขึ้นมา
สิไปตัดก่อน
วันซื้อวันซื้อเองก็ยังไม่ได้ไปตัดอยู่ เพราะว่ามี เอฟ ซี จากฝั่งไทยเพิ่นจะซื้ออีกสามพื้นหักจนมือไปเข้มราชไปแล้วจังสิ
กูว่ามึงขายสิซะ
รอสวรรค์ก่อนพี่น้อง
โอ้ยอันนี้ก็แซวว่าเขาขายให้ยายหนี
ไล่ขายคุย
โอ้ อันนี้ยายตูนแล้วอันนั้นมาให้ป้าเราหาแนวเหตุ ที่ใสล่ะคือบ่เห็นกูมา
ไปหา
พอน้องทำสิเลือกให้เมียเพิ่นเมียเพิ่นบ่อยู่
ครับ
ข้อยว่าสีนี่อ้ายเอ้ยได้มือเจ้านั่นเข้ากับเมียเจะเลยนี่กับพื้นนี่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 
เขาสีนี่กับเขาสีนี่กับเขา
อืม
ทำเนี่ย
ข้อยว่าเมียจะมักเอ้ยได้มือเจ้านั่นแหละข้อยว่าเข้าเข้ากับ เข้ากับเรา อีหลีเราใส่คือน่ะสีน่ะ มีแต่พื้นงามได้มือนี่
อืมมีแต่พื้นงามๆว้ายคอยเอาพื้นหนึ่งบ่ได้บอกคอยจะไปนุ่งให้แทน
อืม เมียเพิ่นบ่อยู่พี่น้อง <laughs> เพิ่นสิเลือกให้เมียเพิ่น ยังไปตามสวรรค์
งามเขาเขาซีเบิดนี่เมียข่อยมักอยู่กูซีเลย
อืม
ผมขึ้นมาพี่น้องเว้ย
ฝนก็สิมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ฝนสิมาอีกแล้วฝนสิห้ำเขาเพิ่นอีกแล้วมื้อนี้มื้อวานนี่ก็แห้งแห้ง
โคตรโค อย่าว่าแล้วขวบเก่าละมาอีก
ไปกับอัมมาลา แต่ว่าได้ยายรวยให้สาวลอยเพิ่นมาเลือกอยู่ไสล่ะ
สบายดีเด้อพี่น้อง
มาไว้เด้อมาก่อนได้เลือกก่อน
ใช้ตีนมันน่ะ
<laughs> ทางนี้ตีนมัน
ทั้งนี้ตีนน่ะ
เออทางนี้หัว
อะไรอ้ายเมียเจ้านั้น
จ้า
งามข่อยว่า
เลือกให้ยายรวยแน่เข้ากับของเรา
เออเขามีแต่ปืนงามๆแท้
อืม
ผัวใส่ก็งามเลยเนาะ
แต่เลือกให้เมียเพิ่นได้อพี่น้องเลย
เฮ้ยคือคือกะแล้วกูไปเบิ่ง
เออ
ปืนไทยนี่เจ๊
เพิ่นนั่นปกติมันก็คันอันนั้นก็หกร้อยพุ่นแหล้วเฮ้ยห้าร้อยหกร้อยพุ่นแหล้วอันนี้เพิ่นอันนั้นมากก็เหลือ
สองร้อยสาว
สองร้อยสาม
สีนี่ก็งามจิ
เขาเอฟมา
อืม
เนาะ เอาสีนี่เป็นได้ให้
นะ
สุมตำจากบ่แม่นบ่
เมียข่อยนี่
งามอีบอยนะ
สีเขียวหั่นบ่
เลือกให้ยายรวยนั่นมันเข้ากับเรานั่น
นั่นน่ะนะมึง
บ่เขาว่าพื้นพูนน่ะละอ้ายงามกว่า
เจ้าคือสิรู้จักใจเมียข่อย
อ่าเลือกให้มันถึงใจเมียเจ้านี้ เลือกให้มันถึงใจเมียน่ะเลือกไปแล้วเลือกไปแล้วมันมีสีขาวสีแดง
<laughs> ข่อยว่าได้ขอแล้วมักตัวนั้นเสื้อข่อยไหมข่อยว่า
บ้านยายอยู่นะยายเอาเสีย
สีน้ำเงินก็แล้วเอาไปแล้ว
อืม
ยายหมักชีอึมๆยายนะ อันนี้ให้พัวเราหมักอัน เสียไข่
งามถูกผืนจ้า
งามถูกพื้น
แต่แต่สีเขียวมันก็งามอีกแบบหนึ่งนะ
งาม
เดี๋ยวให้วันเลือกให้น้องเมยให้แสง
จ้าเขากับแบน
เนาะ
ป้าหมื่นมีแต่พื้นงามๆเลย
ใช้โทรศัพท์นะร้อย
ของกูน่ะซีนี่แหละ
ส่งให้เมียข่อยเบิ่งแหน่
อันนี้เฮ้ย
สีเดียวกันติแม่เสี่ยว
กูน่ะซีนี่
เฮ้ยสิเอาสีใดวะนั่นนี่
เออ
ลายเดียวกันติ
ทรงทรงทรงผู้ใดสิเอาสีใด ยายบุญเด้เอาสีแบบใดของยายบุญ
คนลายมีสัญญาณอยู่มั้ง
เอาท้าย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 สิ
สบุนแน่บ่
อ่า
เอาสีใดนี่เมีย
ไม่มีสัญญาณตอบรับ
บู บ่มีเมียก็บ่มี
<laughs> ปาดคำผู้บอจุเพิ่น ทำไม
จะได้
ลอยมาเบิ่งดูนี่ แม่มึงจะสีใด
อ้าว
อ้าว
ของเจ้าเลือกมาก่อนน้องเมย
เอาเลือกมาเจ้าสีใดนี่
โทรหาปะลุย
เจ้านั่นเจ้าสีใด
จะว่าปิดสัญญาณไว้ประจักษ์ห้องซุ่มผู้เฒ่านี่จะว่าปิดสัญญาณน้องเมยซุ่ม
เจ้าสีใดนี่ปิดมา เดี๋ยวสีส่งให้เลือกเด้อ
ยังยัง
สินไหม
เออมันก็เริ่มอันนั้นแล้วนะมันก็ได้ออกงาน
เอาจับแล้วเปล่าตัวนี้น้ำเอา
มันคืองามแต่ว่าพื้นใดกัน
<laughs> เขายายซีเรียกว่าถือก็เสียเมียซื้อใด
เอามาจับมาสีถ่ายให้
บอมสีอันสามสีนี่เมียข่อยมักเบิดกูสีเนี่ย อีเอาสีใดก็ได้นี่
แต่พื้นแรกหาเด่นสุดเมียเจ้า
มาเด้อมาเด้อยายนี่เด้อมาก่อนได้ก่อนยายยายมา
อืม
เออ
แต่ว่าคนแพงเมียเนาะ
สีใดก็มักค่ะว่า สีดู
สินบ่ได้มีผู้นุ่งดอก
เพิ่นเลือกสินให้เมียกับลูกเพิ่นพี่น้องเมียกับลูกบ่
บ่ทันได้มีผู้นุ่งดอก
เออพื้นใดเจ้าจะให้ลูกเจ้า
อยู่ พื้นใดอ้ายสิให้ลูกเจ้า
แม่นบอก
น้องเมยหันใด
ว้าวคอยว่าซื้อลุ่มนี่ของผู้เจ้าน่ะเออ
นี่พื้นนี่ ตัวลุ่มนี้ อืม
เออ
คนคือมักสีนี่วะ
สิไปเอายักสีผู้เฒ่า
ไอ้บ้าวนี่ให้อีเมยเนี่ยเอาซีนี่
อืมเอารถ
สบายดีพี่น้อง
มันบ่เบื่อ
มาเลือกยายลีเจ้ามาก่อนจะมีสิทธิ์เลือกก่อน
มันบ่เบื่อซีนี่นะ
แต่ย่าดอกคนได้โจมไว้เลยบ่ให้เลือกเด้อในข่อยนะ
จะเอาตัวนี้นะให้อีเมย
มายายมา เออ
โอ้เอานำบ่ให้แม่เจ้า
ผู้อยู่นี่ได้มีสิทธิ์เลือกก่อนพี่น้องผู้ไปบุญ
พื้นนี่
ตอนไปจะมาเลือกให้
แล้วกัน
จ้าเขาเลือกไว้ให้
เมียนี่ละเบ้า
เอา
แม่
เอออันนี้เพิ่นเลือกไว้ให้ยายรวย
แล้ว
มันสิบ่เบื่อไหมสีนั่น
อืม
เออ
เอ
อืม
อสิเลือกให้เมียเพิ่น
ใครสิคือผัวเพิ่นน่ะ
จะคือพวกเพิ่น
โอ้ยแม่ใหญ่จังแล้วใจดีเนาะ
ใส่สีบัวนะเว้ย
บ่ประสงค์ออกน้ำจ้า
สีบัวนี่บ่สีบัว
เออ
ตัวใด
ใส่
ใจหลายๆ
อยู่ตัวใด
ได้สี
เด้
สีบัว
ได้สี
อให้ร่ำให้รวย
โดย
ต่างประเทศผมบ่ประสงค์ออกน้ำ
เด้อพี่น้องเอ้ยชื่อสินมาแจกนะคุณพ่อคุณแม่
พูดแน่ไปพูดบ่ต้องแน่มาทางนี้
ครอบครัวใหญ่จ้า
โอ้ยก็ให้แนมนี่
โอ้ยบ่เอาดอกทางแนมเบิ่งแน่
อืม
สวัสดีพี่น้อง
อันนี้บ่คือของ
ตัวใดเยอะ
อืม
เจ้าสีนะผู้เฒ่าใส่สีนั่นนี่พี่
เข้าเอาซีนี่นะบ่
ดีที่บ่นะ
พี่พี่
ที่สีนั่นนี่นะใส่ได้เบิด
ยายแล้วมีแต่อึมๆสิเราเคยเห็นแต่ละพื้น
เอาเลือกยายมา
ชี้ เจ้ามักจะได้ก็เอาระเบาแล้วก็
มักเบิด
หมักมา
นี่สวอนนี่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 ในสวอนนะแล้วก็มาใส่สีแดงเด้อ
พอดีค่ะผู้สุดท้ายเนี่ยบ่ได้เลือกนะคะ
อืมที่นี่มันบอกมันแจ้งโพด
สีน่ะก็งามให้เมย
มันแจ้งโพดมันบอก
ตัวที่เอาสี
อันนี้ต้องเมยต้องวันนะนี่นะ
สองสีนี่คือ
เออ
อีแสง
คลื่นแสงอ่า
อีเมยแสง
เลือกมาตัวใดสีงามสีนี่กับข่าวอยู่
ฟ้าเจ้าเลือกให้เมียเจ้าคืองามแท้อ้าย
เออไปเอาตัวนี้ดอก
เออพื้นนั่นอ้ายตัดสินใจโลดเมียเจ้ามากแห้งพื้นในมือเจ้านั่น
เออเข้าเข้าได้ยังมา
ข่อยก็ว่า
คันเมียบ่เอาก็ไปให้เมียน้อยเนาะ
บ่บ่บ่
เออข่อยแนะนำเจ้าพื้นนั่นแหละ
ได้แล้วพี่น้อง
ใส่ละของน้องเหมยคือเว้าล่ะ
น้องเมื่อให้ร้อยเลือกให้
ของน้องเหมยต้องเอาสีจัดจ้านนี่แบบนี้นี่ เพราะว่าน้องเหมยใส่คือนี่สีได้หนาเมเซียมาล่านั่นสาวร้อย
นี่นี่นี่ พื้นนี่
เอาอีกเลย
ก็งามอยู่ใดนะตัวเราแลใช่นะ เอาตัวมากเจ้าโลเด้อยายลีเด้อ
เออ
เจ้ามากตัวใดเจ้าก็เอาโลเด้อเออ
ถ้าเราไปบอกลูกใครผมมาเลือกให้
งามยายลียาย
บ่ได้นุ่งดอกละบ้าวเอ้ยบ่คือเจ้า
มันเข้าก็ได้เบิดอยู่นะ
นี่นางแสงเสียตัวนี้
อ้าวสาวแสงบ่
เออแม่
นางแชทมาว่าเสียตัวนี้
เออแซงแล้ว
อ๋อ
เออ
เรามักอยู่แล้วทีเดิม
สาวแสง
แสงตัวนี้
สาวแสงพื้นนี่ไม่
ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ตัวใดละบ้าวเอ้ย
อ่า
แทนทุกคนนะคะขอให้ร่ำร่ำรวยรวยสวยวันสวยคืนเด้อจ้า
ถามหุ่งอยู่กัน
ร่ำรวยเงินทอง มีลายกระผักให้ใจน้ำเน็ตจ้า
ฝุ่นนะ
หลายๆเด้อครับที่ซื้อ
โด
<laughs>
ผ้าถุงให้เมียผม
ย
ให้ร่ำให้รว
มีแต่ข่อยบ่มีรายชื่อบ่
ย
เออ แม่ปุ้งยังบ่ทันอานันยังใส่บ่ได้
ไม่เป็นไรจ้า
เฮ็ดบานนี้ยันได้โทรลุงเลินมาอยู่
นี่ก็งาม
เลือกบ่ได้
ถ้าคนยังเลื่อนมาเลือกซอยเออ
อยู่นี่
ขอว่าได้มือเจ้านะ
งามแล้วไม่ใช่ลี่นั่นน่ะ
จะของนุ่งประเดือดร้องหอดผัวอีก
เออ ไปซื้อให้ย่า
<laughs>
เดือรอดดอก
ก็ยังสีนั่นน่ะเรายังมักสีน่ะ
ก็เอาซีนี่แหละให้น้องเมย
เนี่ยจากกับตัดเถาเลยเนาะ
จะไม่เบื่อ
ก็ห้าสิบสองห้าสิบสาม
ใช่ก็ขอใช่ไหม
อืม
เอาชี้ได้เด้บาทนี้ยายมา
เอองามที่นั่นน่ะจู นี่ ดูมึงสิแพะเบิ่ง
บ่เบิ่งใกล้นะมันบ่
สมมติว่ากูอายุ
มันต้องเบิ่งไกลๆเลยน้ำทีน้ำละสามันก็ต้องเบิ่งไกลๆ
สี่
ใหญ่เขาก็ใส่ได้บ่ได้เลือกอายุอันซีนี่นะ
เออ
มันก็แม่นพ่อไปมันก็งามแต่อีน้อย
มันไปยิบแล้วพุ่น
บัดไปหยิบแล้วผู้มันสิงามใส่กับผ้าสินเสือตัด
เนี่ยข่อยคนดำดำ
ยิบสินอันนี้ยิบแล้ว
บ่
ยิบคนเด้อนะสาว
มาเข้ากันกับเสือลายอีกเลยเนาะ
แน่เหม็นตุยตุย แน่เหม็นตุยตุยเลยพี่น้อง
เอา
ไอ้สี ฟ้า
ซื้อของฝากไว้
เจแมนเจแมนเจแมนดีเลือกสินให้มีอ่ะโอ้ยตาแพงแท้เด้อะ
จะแม่นเพิ่นผู้สิฮู้จักใจ
อืม เจแมนฮู้จักใจเมียเพิ่น
เนาะ
จ้าสิบสอง
ครอบครัวแสนสุขขอบคุณเอื้อยขอบคุณเอื้อยผมจะไป
เอื้อย
ขอบคุณหลายๆเด้อเนาะ
เอื้อที่บ่ประสงค์ออกนามเด้อพี่น้อง
แม่นะ
ขอบคุณหลายๆเด้อ ยังแต่เสา
วัน
วันกับเสาซื่อ
แสงได้แล้ว
เสาแสงได้แล้ว
เจ้าเลือกไว้ให้แล้ว
น้องเหมยก็ได้แล้ว แม่น้องเหมยก็ได้แล้ว
เดี๋ยวของแม่ยายรุ่นให้
แล้วก็ของแม่รวยของแม่สาวหลอยก็ได้แล้วพี่น้อง อืมคอยว่างามฟื้นน่ะนะแม่นแม่นแม่นเขากับเจ้า อีหลี
ก็เข้าได้ค่ะกับแม่ยายรุ่น
อืมเจ้าก็หันแหละ
จะคือกระพุ้ยนี่นะเฮ้ย
เอาอีกแล้วเว่าเขานั่น
กระพุ้ยใช่
พ่องามอยู่ไหนมา
งามใดงามใด
อีกแล้วพี่น้องเอ้ย
กระพุ้ยหูหุ้มโป่งอะนะ หุ้มโป่งอะ
เว้าเล่าอะนะเล่าก็งาม
งามสีไฟสีมัน
อืม
ใครมักมัน
มันสิงามอยู่เด้อ
มันบ่ได้สาปฏิโทกันนะ
แม่ในมือเจ้าใส่บ่เบื่อได้น่ะ
ใช่อย่ามันบ่หุบบ่
มัน
บ่ดอกบ่ได้ต่อ
บ่ชอบทับพันผมว่าเฮ้ยเราซื้อมาเลย
กะห่วย
พื้นละเท่าไหร่ก่อนนี่นะ
หลายคน
ล่อเสา ล่อเสาสื่นกับสวรรค์เนาะพี่น้อง
ห้านน่ะพื้นละห้าหกร้อยได้
แล้ว เลือกเอา
สีเสือเมียข่อย
นั่น
นี่แท้ไปไหว้แต่บ่สิ
มามามาผู้ใดมาซ่าก็ได้ซ่า
มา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 สองสาว
ได้เลือกไว้เมียยังวะ
ป้าหันมาดูอ้ายหันมาดูอ้ายหันมา
มาเจ้ามาเลือก
ป้าพี่น้อง
หุ่นดีเนาะ
หุ่นดีดีเบิ่งในหุ่นแล้วอ่ะ
บ้าวโลดเลยอ่ะใช่ใช่
หุ่นแล้วดีไหม
คืนหนึ่ง
ก็มาเลือกเอา สองมีซื้อเธอน
บึงแน่ยามตัวมันมีแต่ปลาเค็งตัวใหญ่
ำเอานั่นเหรอ
ก็เอาขึ้นไปได้ตอนนั้นนะ
เอาเจ้า
คนลงไปเลี้ยงงัวน่ะก็เอาขึ้นไปอีก
ส้มโพมันจังบ่สวดบ่เสียดบ่ลายคือป้าแล้วลอยไปยามแล้ว
ปลาข้อน้อยบนนี้ปลาเค็งไหนนี่
ลงช่วงเที่ยง
อันนี้ปลาเค็งนี่มันห้องกระโลงอีกได้นี่นะ
โทรหาลุงรักแต่ก้อยเรามาเลือกสินให้เมียเรานี่
อยู่ในสายลุงหลักนะ
ในเฮือนนะ
ซื้อมาเลือก
เอาไปได้แล้วนี่นะ
อันนี้แสงไป
เอาไปได้เลยอยากไปยิบเลยนี่
แสงเอาพื้นนั่นแสงว่า
อ๋อจะโทรถามมันบอก
เอามามือแรกไก่เมียนุ่งลองเบิ่ง
ได้ของไผ่ยังของอีแม่
ของแม่เธอ
ถ่ายเพื่อกระถ่ายชวอนน่ะนะ
แล้วก็ของยายบุญยายบุญของเงินคุณยายน่ะเอาไปก้อนหมูแล้ว มันมีผ่าผู้เฒ่าคือสีลาว
แม่ใหญ่เราเอาไปแล้ว เราเลือกก่อนหมู่แม่ใหญ่
เออถ้าบุญน่ะพื้นใดแล้วก็เอา
เออเข้ากันเตี้ยเข้ากันแล้วเอองามนะ
มันต้องเบิ่งไก่
งามอีงามอีได้วัน
กับบ่มีสิเลือก
บ่นะให้ให้ผู้สาวก็ใส่
คนขาวน่ะแม่
ให้เจเละคือนี่เขาเจเละ
เชื่อนะสิคนขาวน่ะแม่นเข้ากันเลย
มันมันคือกัน
นั่นนั่นอันเขาตื่นเออให้ตื่นช่วยก็ได้หุ่นน้อยๆ
คนละลายอยู่
คนละสีคนละลาย
คนละสีอยู่เด้อันนี้ออกม่วงๆอันนี้ออก
มันหักเออมันหักมันลายเดียวกับมันหักคนละเดียวบ่
ฟ้า เอาผู้ใดเอาละถือใส่มือเด้อน้อยเขาสิจับไปเลือกอีกเพราะท่านกันถือบ่ปลา
อืมผลเอาไปละเพิ่นนะเอาไปละ
ไปไกลๆด้วยนี่นะ
ลุงคายเตรียมมันแกงน้ำใหม่ให้อยู่นะมาเลย
ใช่ของด้วยวันตัวนี้มันกระหุ่งนั่นแหละ
มีแต่ปลาเค็งเนาะมันนึงถ้าเอาปลาโก้น้อยก็มี
นี่นี่สีของปลารุ่น
เขาบอกให้เอาให้ลูก
นั่นนี่ก็ขาว
ตัวนี้ก็ขาว
อืมนั่นนี่
สามสีนี่เมียข่อยเอาสีได้ก็ได้
เนี่ยเจ้าคือเดินอัน
เอาก็ของของของข่อยมักสีนี่เฮ้ย
เอิ้นเวลาจักเลือกให้
บอกข่อยเห็นสินเมียข่อยแต่ละพื้นน่ะมันสิออกสีแบบนี้เด้
เนี่ยจะคือเอาสีเก่าใช่จักหรือว่าละมักนั่นน่ะ
อืมเรามักแน่นอน
บ่แม่นคือกันกับของสวร
บอกคือของเจ้ามันสีนะ
เออเดี๋ยวนี้คนละสีเนาะทางลายเดียวกัน
งามงามสีนี่นะไปใส่เสื้อลงใส่บาตร
คนขาว
ใส่ใส่แผ่นแค่น้อยแค่ไม้ดิเฮียงอีเฮียงเข้ากันคัก
สาวสื่นเราขาวเด้
แกงอันนั้นมันสีผู้สาวตะกี้กูจับเลย
ไปเลยได้แล้ว
ป้าก็บ่จักเลือก
เออ ของยายแหล่
บ่มีสิทธิ์เลือกเอาไปโดด
ของยายแหล่ยายบุญ
ให้สาวร้อยได้เลือกให้
นี่ตัวนี้แหละไปเลยปลาสบุนแสน
สี
สีนั่นนั่นได้ซะ
ของไอ้แสงสีนะ
โอ้ยข่อยว่าสีนี่อย่าขาวก็ยายบุญเด้
เออ
นี่ม่วงม่วงนี่
เห็นใจเราใส่
คำเก่าเก่าบลาว
ทำ
น่ะ
ได้ก็ได้
บ่ปั้นบ่เขาคือปั้นเขา
ปั้นปั้นโลนัทเขาคือ
พื้นไหนสาวัน
มันเหลือแต่สีแบบนี้แล้วบ่มีสิทธิ์เลือกคือเก่าแล้ว
มีสิทธิ์เลือกเก่า
มัดปากอยู่แล้วมันจะแห้ง
เด้นี่
มัดแล้วมันก็เน่าเลย
มัดแล้วนะ
ให้ยายรุ่นนะ
อีแม่ก็ได้
ลายใหญ่ได้มันตัวนะ
มันคือกัน
โอเคมันปิดกันได้
แต่คนเฮือนฉันฉันมักแบบออกแนวนี้เลย
มันจักพื้นเพิ่นชื่อฮะ
อันอยู่นี่นะสิบสอง สิบสองผืนเลย
ของเจ้าเด้
ผู้ใด
คือวัด
ให้ด้วยเด้อพี่น้อง
ผู้ใดเอามาขาย
บอกคือวัด
เอ้ย
ยายแม่จีน่า
พื้นตัวเจ้าจับที่แรกนะงาม
เงินไหลออกมานี่
นี่ที่มองหมอง
ตัวเจ้าจับใส่ที่แรกนะงาม
อะไรเข้ามาแรงเป็นร้อยล้านพันล้านพุ่นเด้อซื้อสินมา
สีนี่
ขอบคุณ
แจก
ไปหาอีแม่ก็ว่าแม่
หลายๆเด้ อ สิ
มันงามคุดคู่พื้นเนาะ
เอาสินมาแจกให้
คนละแบบแล้วเนาะ
งาม
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาแขกเขาอะไรมาเขียน
เก่าแล้วยายรุ่นเรามักแบบบ่คือเฮาเด้
โอ้แทกเขาเด้นี่
อย่ายิบเคินสิเนี่ย
เออ งับทีลำล่าง
โอ้ยมันเกือบโบกใครต้องแทกซ้ำนี่ เราแทกใส่เกือบโบกนะ
อืม
แล้วก็โอ้ยจำสี
ก็คืออยู่สินะ
ก็ มึงของมึงบ่
อืมข้างของเขาน่ะ ลองคืนอยู่กับคืนนี้คือว่า
เออ เอาคืนนั้นใครกว่า ผู้สาวต้องลายน้อย
เคสเอาคืนนี้
สีน่ะแหงงามวันกันเจอใส่
ตัวนี้ตัวไหน
นะสีแดง
โอ้ของสวรรค์ซื่น
เอาเลย
ได้แล้วจ้า
ได้ตะวันได้คืนนั่นเนาะจ้าไป
ได้พื้นนี่ทุกคน
ขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้าขอบคุณด้วยเพิ่นหลายๆนะค
อืม
ขอบใจเด้อเอื้อย
ะ
ๆโอ้ยคัน
ป้า
ให้เลือก
เมีย
สื่อสิน
เอา
มาเมีย
ใหญ่
ผู้ผู้ทางนั้นนะผมเลือก
บ่เอาแล้วสิให้เมีย
ได้ครบกันทุกคนแหละเด้อพี่น้อง
ให้เมียนั่น
ไปบอกจับก็
ได้ครบกันทุกคนละพี่น้องโอเค
ได้ครบทุก
บ่เหลือ
เ
คนจ้า
แล้วคันเลือก
อาเป็นว่ากันเนาะพี่น้อง
คือของไผ่นี่
กาของแม่เธอแล้วก็ของยายบุญแล้วก็ของเอ้ยแหล่เอาละ
เอาปลาแหล่เด้
ขอบใจหลายๆเด้
ไปแล้วแล้วหนาเสียพื้นนั่น
อที่ซื้อมาทุงให้เมีย
เออ
โดย
บุญกันยัง
อ่าเดี๋ยวติดตาม
งามงามงามขอให้ร่ำให้
แกแม่นเก่งเลือกผ้าถุงให้มีอ่ะ เออ
โอ้ผู้ใดก็คือสิดีใจมาแต่บุญส่งเอื้อย
ขอบคุณที่ช่วยอุดหนุน
อืม
ได้พื้น
ใจเด้
พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวติดตามคลิปหน้ากันแล้วกัน
ให้ซื้อเครื่องนะคันเสื้อผ้าข่อยนะข่อยบ่ได้เลือกเอง
ติดตามคลิปหน้าเด้อพี่น้องไปแล้วพี่น้องขอบคุณแล้วก็ขอบคุณพี่พี่พี่ที่ซื้อผ้าถุงให้นะครับไปแล้วพี่น้องสบายดีครับผม
พัวเลือกให้ สบาย
มื้อแรกนี่ก็ให้ลองนุ่งเบิ่งแล้ว
ปลีเอาเมื่อรถมาเช้าในข้อกระยาง
โอ้เสียให้ลองมาแรง